เรื่องเจ๊อ้อยคุณผู้ชมครับล่าสุดเองเนี่ยเจ๊อ้อยแจ้งความเพิ่มรวมแล้วสี่คดีนะครับขณะเดียวกันคุณอัจฉริยะออกมาบอกเหมือนกันการที่ทนายตั้มออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ทนายตั้มโกหกครับ วันนี้นะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกการแถลงข่าวของทนายตั้มเมื่อวานนี้ประเด็นเงินสามสิบเก้าล้านบาทที่เจ๊อ้อยบอกว่าเสียหายจากการถูกสแกมเมอร์หลอกเนี่ยเมื่อวานที่ทนายตั้มแถลงโกหกครับแล้วก็มีการโยนเรื่องให้นายนุและก็นางสาวสารับผิดชอบคุณอัจฉริยะบอกว่า ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนุและนางสาวสาเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางซื่อว่าโอนเงินเจ็ดครั้งรวมแล้วนับล้านบาทให้แก่บุคคลที่จำชื่อไม่ได้จึงขอให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบและที่ผ่านมาทนายตั้มเป็นผู้พานุและสาเข้าพบเจ๊อ้อยและก็ทำทีร้องไห้จนเจ๊อ้อยหลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชีของสา สามสิบเก้า ล้านบาทจากนั้น ได้ให้เช็ค กับผู้หญิงอักษรย่อมอมาซึ่งเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับทนายตั้มก่อนจะไปเบิกเงินส่งมอบให้กับทนายตั้มและก็มีการแบ่งเงินกันภายหลังซึ่งตอนนี้ผู้หญิงอักษรย่อมอม้าอยู่ระหว่างให้ปากคำกับตำรวจ ถึงประเด็นเบิกเงินให้ทนายตั้มเชื่อว่าอีกไม่นานมีหมายจับแน่นอนครับ
จึงขอให้ผมเนี่ยก็เป็นผู้ที่รู้ข้อเท็จจริงในเรื่องเงินสามสิบเก้าล้านนะครับ ว่าสิ่งที่ทนายตั้มพูดเนี่ยนะครับ โกหกหน้าตายตั้มลืมไปหรือเปล่าว่า คนที่เบิกเงินให้ตั้มเนี่ยนะครับ ที่มีอักษรย่อมอม้าเนี่ยเป็นผู้ไปเบิกเงินเนี่ยนะครับให้ทนายตั้มนะ และทนายตั้มเนี่ยก็ได้เงินไปสามสิบเก้าล้านเนี่ยนะครับ แล้วเอาไปแบ่งกัน ก็อยากจะบอกเขาว่า เลิกโกหกหน้าตายไปได้แล้ว หกปีที่ผ่านมาก็โกหกแบบเนี้ยโกหกซ้ำซากนะ โกหกซ้ำซากแบบเนี้ยมาตลอด
เอามาทางด้านที่นางสาวบุญยนุชแสงสีแอดมินเพจออยสีและผองเผือกนะคะ
ครับ
ซึ่งถูกตำรวจเนี่ยเรียกไปให้ข้อมูลเมื่อวานนี้ในฐานะที่เคยรู้จักกับทนายตั้มแล้วเคยช่วยทำคดีหวยสามสิบล้านด้วยเธอบอกกับคุณออฟชัยนนท์ในเรื่องใหญ่รายวันค่ะว่าให้ข้อมูลตำรวจไปว่าหลังจากที่เธอมีปัญหากับทนายตั้มก็ติดตามการเคลื่อนไหวของทนายตั้มตลอดอะไรดีก็ว่าดีแต่อะไรที่แปลกๆเธอก็ตั้งคำถามเหมือนประชาชนทั่วไปค่ะอย่างกรณีเงินสามสิบเก้าล้านบาทก็ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมทนายตั้มไม่พยายามช่วยเจ๊อ้อย คือช่วยเจ๊อ้อยเนี่ยมากเพียงพอหรือยัง
ครับ
เมื่อรู้ว่าถูกสแกมเมอร์หลอกลวงแต่ทำไมถึงกลับถอยออกมาคนเดียวค่ะ
ว่าเนี่ยคุณอ้อยเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลคุณมาแล้วคุณไปสานต่อการไปประสานงานต่อเนี่ยของหน้าที่ของทนายความเนี่ย
ครับ อืม อืม
ไม่มีความรอบคอบอยู่เลยเหรอ
อืม
ด้วยเหตุผลนี้ในมุมของออยเมื่อวานออยก็เลยเห็นภาพว่าหลังจากที่เขาออกมาพูดนะ
ครับ
ออยก็เลยเห็นภาพว่าเหมาะสมแล้วที่ลูกความเลิกจ้าง แต่เมื่อรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
พี่อ้อยเนี่ยกำลังโดนสแกมเมอร์จะโดนโกงโดนนั้นนี่เฮ้ยกูถอยก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยหรอไม่ได้
อื
โดยเฉพาะตัวเองเป็นทนายความของพี่อ้อยและพี่อ้อยเองก็ช่วยเหลือครอบครัวเขามาตั้งเยอะแยะ
ม ครับ
อืมอ้าวนี่คือการตั้งข้อสังเกตเคสพี่อ้อยจากน้องออยทั้งอ้อยและออยก็คือคนเคยรักกันของทนายดังทั้งนั้น
ครับ อ่า ใช่
นะอ่ะทีนี้ฟังอาจารย์ตรินบ้างดรตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาชญากรวิเคราะห์ไปถึงภาษากายของทนายตั้ม
ยังไงครับ
ที่แถลงเมื่อวานเลยนะคะอาจารย์บอกว่าทนายตั้มเนี่ยดูมีความเครียด
ครับ
วิตกกังวลและมีความกลัวผสมอยู่นะคะบางประโยคเนี่ยอย่างตอนพูดเรื่องเงิน สามสิบเก้า ล้านที่บอกว่าพูดถึงน้องสองคนนุกับสาช่วยคุณอ้อยด้วยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าภาษากายของทนายเนี่ยตอบสนองว่าไม่
หืม
อืม
แต่มีประโยคที่น่าสนใจก็คือตอนพูดเรื่องโอนเงินคริปโต
อ่าสามสิบเก้าล้านบาท
ใช่ครับตอนพูดว่าน้องสองคนช่วยคุณอ้อยโดยเจตนาบริสุทธิ์
อ่า
อันนี้ร่างกายของคุณตั้มตอบว่าไม่
อืม อืม
ในขณะที่พูดคำว่าเจตนาบริสุทธิ์นะครับถ้าจะศึกษาด้านภาษากาย
อืม
ผมก็อธิบายเรื่องนี้แล้วกัน
ครับ อืม
มีการส่ายหัวขณะที่พูด ย้อนไปดูประโยคนั้นก็ได้ครับ การส่ายหัวกับการพยักหน้า เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า unconscious หรือ ไม่ไม่มีสติสำนึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายมาแสดงออกมาตามระบบอัตโนมัติ
อ่า
เสียงคำ
ทีนี้คุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้คุณปานเทพคุณสิริคุณสนธิแล้วก็รู้เรื่องเจ๊อ้อยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ๊อ้อยแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มกับทนายตั้มเป็นสี่คดีแล้วนะครับหนึ่งคดีเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
อ่ะที่ถูกบอกว่าหลอกลงทุนลอตเตอรี่ออนไลน์สองคดีเงินสามสิบเก้าล้านที่บอกว่าอ่ะโอนให้สแกมเมอร์สามก็คือคดีส่วนต่างของรถเบนซ์สิบสามล้านและก็คดีที่สี่คือคดีจ้างออกแบบโรงแรมเก้าล้านเก้าล้านมูลค่า สามจุดห้า ล้านบาทนะครับซึ่งอาจารย์ปานเทพชี้ว่าการที่ทนายตั้ม ชิงไปพบตำรวจเมื่อวานนี้ก่อนมันเป็นเทคนิคทางกฎหมายที่จะทำให้ไม่ถูกออกหมายจับและมีผลต่อการได้รับการประกันตัวในอนาคตครับ
ที่หนึ่งทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายความที่รู้ การเคลื่อนไหวของคดีในตำรวจอยู่แล้วเพราะว่าทำงานกับกองปราบแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาอย่างยาวนาน สองมีตำรวจติดตามมาอย่างต่อเนื่องย่อมรู้อยู่แล้วว่ามันมีไม่กี่ทางที่ตำรวจจะตามขนาดนี้ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็น เทคนิคทางกฎหมายเพื่อหวังว่าจะไม่ถูกออกหมายจับหรือหากถูกออกหมายจับก็จะได้รับการประกันตัว
โอ้ยซัก
อืมอ่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จับตานะ
นี่แหละฮะ ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเจ๊อ้อยก็โอ้โหให้ปากคำไปนานกว่า สิบเอ็ดชั่วโมงเลยใช่ไหมจะดำเนินการยังไงต่อหมายจับหมายเรียกจะมีหรือไม่อย่างไร
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News